มาค่ะมื้อนี้ตำแจ่วแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาเฮ็ดไอ้ตำแจ่วค่ะ นี่เลยเฮาจีบักหอมแล้วนะคะ เฮากะตำหอมก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้อ่าอยากกินไอ้ตัวนี้ไหมค่ะไอ้ ปลาแดกปลาขาวสอยค่ะก็เลยฝักฝักฝักใส่กับข่าอ่อนค่ะพอดีอันไทบ้านเพิ่นเอาข่าอ่อนมาขาย บักพริกไอ้นี่ไปขัวเรียบร้อยแล้วก็ตำนะคะ แล้วก็ เอ่อน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็กระเทียมเฮาผัดเรียบร้อยนะคะ เราตำโคโลคิเลก็ได้นั่นเองเนาะจะได้แบบเวลาเราจำโดนเนาะ
อืม มันก็แหลกก็แล้ว
หอมหอมหอมอีหลีค่ะหอมแดงหน่อยเอามาจีจีจีก่อนค่ะ นี่ค่ะเฮาตำหอมแหลกแล้วเฮาก็ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ ปลาแดกบองฝักผสมกันกับข่าไปเลยค่ะ กระเทียมนะคะกระเทียม โอ้บักพริกแสบฮ้อนมากเลยค่ะ เพชรตายมาบอกเลขนะคะสูตรเนี่ย <laughs> ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียก อายุโนโมโตะนะคะ ว้าวปลาแดกบองแซ่บๆจ้า มาเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดปลาแดกบองค่ะโอ้ตำแจ่วนะคะ
มันมีค่ะวิธีน่ารังเกียจขนาด
นี่เลยปลาร้ากระปุกเดียวได้แจ่วถ้วยบักใหญ่เลยนะคะปิ้งปลาค่ะแล้วก็ผักค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่ะ